แล้วเข้าออกเข้าออกนี่กี่รอบแล้วเพื่อน ทั้งสถานพินิจเอ่ยทั้งเรือนจำเอ่ย
ก็ ประมาณ20ได้ครับประมาณ
ฮะ
20 รอบรวมฟื้นฟูศาลเด็กศาลผู้ใหญ่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาถึงปุ๊บแม่งดีดเท่าหน้าเพี้ย
เฮ้ย
โดนหน้าเต็มๆเลย ผมก็ลุกต่อยมันต่อยเสร็จทีนี้ก็โดนเลย
ครับ โดนอะไร
ก็โดนมันเล่นอะไรมันลุมมาเลย
อ๋อแสดงว่าเขามากันหลายคน
แล้วพ่อก็มาห้าม ชายก็บอก
ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้จักกับวอลแวร์พระนคร
ใช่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 ครับใช่ก็นั่งอยู่นั่งรออาบน้ำก็รอจะวิ่งไปอาบเนี่ยตามรอบเชื่อว่าผมหันไปเห็นอะไร
ใช่ไหม เห็นอะไรคลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ 18 ปีขึ้นไปเด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ สวัสดีครับผมกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ วัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมเพื่อมาตามหาแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับนะใครหลายๆคนนะรู้จักเขา ในโซเชียลแล้วก่อนหน้านี้นะเคยมีการพูดถึงวอลแวร์พระนครนะครับเกี่ยวกับบ้านฝั่งธนบ้านพระนครนะผม และที่สำคัญนะฮะนี่เลยเป็นสถานที่ที่เขาอยู่ที่นี่นะผมก็เลยต้องมาตามหาเจ้าของวลีเด็ดนะครับคือเปิดทุกที่ที่มีปังนมครับผมเดี๋ยวผมไปถามหาคนแถวนี้ดีกว่าสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้วินมอเตอร์ไซค์ที่ไหนพี่
วัดระฆังครับ
วัดระฆังนะผมมาตามหาแขกรับเชิญพี่
ครับเนี่ยเดินเข้าไปเลยครับ
ใช่เหรอพี่
ใช่ครับ
โอเคได้ตำแหน่งแล้วเดินไปเรื่อยเจอแน่นอนครับนะครับวัดระฆังโฆสิตารามก็อย่างที่ทุกคนได้รู้ทั่วประเทศได้รู้นะครับเป็นวัดที่ประดิษฐานโดยพระพุทธจันโตพรหมรังสีพระเครื่องวัดระฆังนี่คือว่าอยู่อันดับต้นๆของเกจิ นะคือพุทธจันโตของเรานะเฮ้ย เออว่ะเขาบอกว่าเดินมาจะเจอจริงว่ะ หาไม่ยากเลยและแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะผมเต้วัดระฆัง ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์ วันนี้มาสละเวลา1วันนะถ่ายสตอรี่เต็มๆเลยวัดระฆังนี่คือเป็น สถานที่ที่เราเริ่มเกเรตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ใช่บ้านเกิดที่วัดระฆังเนี่ยนะ
อ่ะ
ต่อวัดระฆัง
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มตั้งแต่ เข้าไปในชุมชน เดี๋ยวจะไปถามพวกป้าๆพวกอะไรด้วยว่าเต้ดื้อขายแพงไหม อะไรเงี้ยได้ไหม
ได้
ก่อนอื่นนี่ก่อนดีกว่าอุดหนุนนี่ก่อนดีกว่าไอติม
พี่นก
ร้อนๆอากาศร้อนไอติมเลยครับ
พี่แป๊บไปดิ
5 บาท5 บาท5 บาท
หยิบไม้อันนี้ร้านนี้รู้จักปะเนี่ยเต้
รู้จักครับ
โปรโมทร้านหน่อยร้านอะไรร้านใคร
ก็ร้านบ้านใหญ่เขาเรียกกันบ้านใหญ่บ้านฝรั่งบ้านใหญ่บ้านเขาหมดเลยเนี่ย
เขามีแฟนฝรั่งด้วยนะ
อ๋อนี่ทั้งแถบเลยเหรอเนี่ยดูที่
ทั้งแถบ บ้านเขาหมดเลย
บ้านใหญ่จริงเดี๋ยว
เลิกกันหมดแล้ว
ให้เต้พาไปที่มันวิ่งที่มันซ่อนที่มันหลบตำรวจอะไรเงี้ย
ได้ใช่ใช่ใช่ได้เนี่ยหน้าวัดในเมนไง
ใช่เหรอ
ใช่
ในมองในแมนเนี่ย
อย่าลืมนะฝากด้วยทีมใครมาวัดระฆังขายตรงนี้ป่ะ
ขายนั่งเรียนนั่งเรียน
ขายนั่งเรียนไม้ละไหร่พี่
5 บาทจ้ะ
5 บาทนะครับผมเย็นๆอากาศร้อนๆฝากด้วยไปต่อ
เขียว
ก็น้องเต้
นะคนรู้จักเยอะมากนะเต้เห็นผู้ใหญ่หลายคนนะรักมากนะเพราะอะไรอ่ะ
เขาก็เห็นว่าแต่เด็กเราเมื่อพระเจ้าเขาทักทายดีอ่ะทุกคนนั่นแหละในซอยอ่ะ
ได้เกิดวัดระฆังตั้งแต่เกิดเลยปะ
เกิดวัดระฆัง
เหรอ
เช่าบ้านเขาอยู่ เนี่ย
ไหน
แต่ก่อนเช่าบ้านอย่างเงี้ย
อยู่นี่เหรอไปดูบ้านเช่า
แต่ก่อนก็อยู่กับ พ่อแม่ พี่สาวน้องชายลูกพี่ลูกน้องอยู่บ้านหลังเดียวกันหมดเช่าอยู่
มีพี่น้องหมดกี่คนพี่สาวน้องชาย
พี่น้องแท้ๆก็มีทั้งหมด4 คนแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องอีก2 คนจะอยู่บ้านหลังเดียวกันหมด
เราเป็นคนที่อะไร
คนที่3คือแต่ก่อนจน
พ่อแม่ทำงานอะไร
แม่แต่ก่อนขายแม่ก็ขายสังฆทานแต่ก่อนขายสังฆทานอยู่หน้าวัดขายสังฆทานเราก็ว่ายน้ำจับเต่าอะไรเงี้ยขายแต่ก่อนเด็กเราก็หาตังค์อ่ะ
อ๋อสังฆทาน เคยสมัยนี่เรียนอยู่ปั่นจักรยานมา
ใช่
ชอบข้ามวัดรุนฮะ
ใช่เนี่ย
ปุ๊บก็จะเห็นพวกแบบว่าจับเต่า
ใช่
งมหอยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยไปทางนี้แต่ก่อนก็เนี่ย
อันนี้คือเขตสมัยเต้อยู่ตอนเด็กแค่เพื่อนอยู่ซอยนี้มาทั้งหมดกี่ปี
ตั้งแต่เกิด
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
42
แล้วเข้าออกเข้าออกนี่กี่รอบแล้วเพื่อน ทั้งสถานพินิจเอ่ยทั้งเรือนจำเอ่ย
ก็ ประมาณ20ได้ครับประมาณ
ฮะ
20 รอบรวมเพื่อนครูศาลเด็กศาลผู้ใหญ่
ไม่อยากอยู่บ้านหรือว่าอะไร
นี่ จนนะก็ไม่มีตังค์ก็หาแบบเนี้ยก็ไปเรื่อยก็โดนจับเรื่อยก็โดนจับเข้าเข้าออกเข้าออก
เอาวันแรกครั้งแรกที่เราเริ่มเข้ามายุ่งเกี่ยวกับสิ่งของพวกนี้ ตอนอายุเท่าไหร่
อายุ16 15ย่าง16ครับ
อ้าวแล้วแกไม่เรียนเหรอ
เรียนป.4 ก็ไม่เรียนแล้วครับ
ป.6 ก็ไม่จบ
ไม่จบครับแต่ก่อนก็เนี่ยมั่วอยู่เนี่ยบ้านพวกเนี้ย
เนี่ยเหรอ
บ้านน้องบ้านอะไรเงี้ย
เนี่ยไหนตรงไหนสถานที่ที่เราเดินยอดครั้งแรก
ตอนนี้เช่าบ้านอยู่เนี่ยนี่เอาป้าแมวก่อนมั่วอยู่บ้านป้าแมวแต่ก่อนสมัยก่อนอะไรเงี้ย
ป้าแมว ป้าแมวสวัสดีครับ
แต่อะไรเงี้ยไม่มีอะไร
สวัสดีป้าแมวครับป้าแมว มันดื้อไหมตอนเด็ก
ถ้าไปด่ามันไปอะไรมันมันจะขึ้นแล้วมันจะ แบบโมโห
ป้าแมวเห็นเขาตั้งแต่อายุอะไร
ตั้งแต่เล็กๆเลยอ่ะตั้งแต่มันคลานได้อะไรได้อย่างเงี้ย
รอ
แต่ก่อนเนี่ยมันเช่าบ้านอยู่ตรงเนี้ยเขาจะมีทะเลาะกันเฉพาะกับแม่เขาหรือว่าพี่น้องเขาอย่างเงี้ยเถียงกันอ่ะ
โอ้ ครับ
คือไม่เข้าใจมันชอบด่ามันไงแล้วไอ้นี่เขาก็แบบด่ามากๆเขาก็ฉุน
เก็บกดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยระเบิด
แห แต่มันไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ไม่ก้าวร้าวไม่ก้าวร้าวไม่ปีนเกลียวไม่ด่าผู้ใหญ่ไม่อะไร
ครับ
ถ้าผู้ใหญ่ไม่ไปทำมันก่อน
ครับก่อนป้าแมวขายอะไร
ขายน้ำขายไข่เต่าขายอะไรทุกอย่างขายเด็กนักเรียน
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand แล้วเพราะอะไรมันถึงไม่เรียนนะครับแม่ป้าแมว
มีอะไรกัน มันเกเรมันไม่ชอบเรียนให้ไปโรงเรียนแม่งแต่งตัวเสร็จแม่งไปไหนตอนไหนไม่รู้
ไม่เข้าเรียน
ไม่เข้า
ป้าแมวอยู่นี่มากี่ปีแล้วฮะ
อยู่มา40-50 ปีแล้ว
โอ้ย
ตอนนั้นพอเวลาฝนตกหนักๆเข้าไอ้นี่เขาจะแก้ผ้าเล่นน้ำเขาเป็นเด็กพอด่ามันไอ้สัตว์มึงจะขึ้นได้ยังไอ้นี่เขารีบขึ้นบ้านอาบน้ำเพราะไม่งั้นมันโดนหนัก
อ่ะแล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราก้าวไปยุ่งเกี่ยวกับ
ก็เจ๋งก็แต่ก่อนวัยรุ่นมันเยอะเด็กมันเยอะ
ซอยนี้เหรอ
ในซอยเยอะคือมั่วกันเยอะเพื่อนก็รวมชวน
จับเต่าเอาไปซื้อ
ก็ตื่นเช้ามาก็ไปท่าน้ำ
หาเต่าแล้ว
ก็อยู่แถวท่าน้ำยกสังฆทานอะไรเงี้ยได้ตังค์อ่ะเรารวมไปซื้อ อะไรเงี้ย
มันเคยสร้างความเดือดร้อนให้กับยายไหม
ไม่
ไม่นะ
นะ
ดีไหมนิสัยดีไหม
ก็ดี
แล้วยายอยู่นี่มากี่ปีแล้วครับ
30 กว่าปีแล้ว
โอเคครับยายไม่กลัวแล้วครับ
เนี่ย
ขอบคุณครับถือว่าร่างกายแข็งแรงครับยายครับ
จ้าขอบใจ
ที่สังเกตเห็นได้นะพวกผู้หลักผู้ใหญ่ในซอยนี้นะครับ
ตอนเช้าดูกัน
พูดคำเดียวเลยนะว่านิสัยเขาดี เพราะฉะนั้น
นี่ก่อนอยู่เนี่ยบ้าน
อ๋อแต่ก่อนอยู่บ้านนี้ครับ
เนี่ยแต่ก่อนอยู่เช่าอยู่เนี่ยก็บ้านมกเป็น่เนี่ย
นี บ้านนี้ใช่ไหม
ก่อนอยู่บ้านนี้
โอ้
เช่า ป้าหมูอยู่แม่ของพี่นุ่น
อยู่กี่คนเนี่ยหลังแค่นี้
อยู่ ก่อนอยู่กันโอ้ยก็อยู่หลายคน
ห้องแค่นี้
พี่น้องหมู4 คนพ่อคนแม่คนยายคนหนึ่ง
ฮะ
ลูกพี่ลูกน้อง2 คน
ทั้งหมดกี่คนแล้วเนี่ย
เกือบ7 8 9 คนน่ะ
8-9 คนเหรอ
ตอนเล็กแหละ
อ๋อตอนนั้นก็พวกเด็กๆเด็กๆอะไรเงี้ยก็นอนเรียงกันไปเลยอะไรไหมฮะ
อยู่ตั้งแต่เกิดจนโดนจับตรงเนี้ยปี46โดนไอ้ตีแข่งเนี่ยตรงเนี้ย
โดนจับครั้งแรกปี 46เหรอ
ไม่ใช่ครั้งแรกปีนี่41หน้าซอย
41 ที่ไหน
ตรงหน้าปากซอยเนี่ย
หน้าปากซอยแล้วโดนจับได้ไงเอารอบแรกก่อนเลย
ก็นั่งอยู่หน้าปากซอยเนี่ยก็นั่งไปตบยุงไปนั่งไปตบยุงไปตบไปตบมาไม่ได้มองเสิร์ฟมาถึงข้างหน้าแล้วตกใจโยนทิ้ง
แล้วที่ตำรวจมา
ตอนที่ตำรวจมาโยน3 เม็ดก็โดนเรียบร้อยศาลเด็กเยาวชนครอบโดนครอบแล้วนั้นโดนครอบมันจับครั้งแรกมันก็ต้องกลัวตื่นเต้นนะยังไม่อยากเข้าร้องไห้นะ
ร้องไห้เลยฮะ
ร้องไห้ให้ยายให้เขาประกันให้ร้องให้แม่ประกันอย่างเดียวคือเราไม่เคยเข้าอ่ะ
โอ้ยพ่อไม่ประกันแล้วถามว่าเขาก็
จนไว้ตรงนั้นใช่
จนใช่ไหมแล้วเขาประกันไหม
ประกันครับประกันรอบแรกเขาประกัน
แล้วไปเอาตังค์ที่ไหนมา
ไปยืมเขาน่าจะไปยืมมาตอนนั้นจ้าจำน่าจะไปยืมมามันก็ไปกู้ไปเอามาไปยืมมาเงี้ย
เพราะว่าเขาเห็นน้ำตาจากเราใช่ไหม
ใช่
สงสารเราใช่ไหมได้เข้าไปยัง
อ่ะ เข้าไปใต้ถุนศาลไปถึงใต้ถุนศาลศาลเด็กเข้าไปถึงใต้ถุนศาลเด็กรอบแรกนะประกัน
ปี41อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
15 ย่าง 16ประมาณ 15 ย่าง
โอ้โห
16
เด็กเล็กมากเลยนะเข้าไปวันแรกเจอเช็คเจออะไรไหมเจอแบบเฮ้ยหนมน้าไหมน้องอะไรเงี้ย
พอประกันมาปุ๊บ
ประกันใต้ถุนศาลเลย
ใต้ถุนศาลก็เข้าไปอีกกลับมาบ้านปั๊บปี41อีกประกันเข้าไปก็โดนอีกศาลเยาวชนตอนนี้เข้าไปติดเข้าไปบ้านเมตตาต้องไปนอนบ้านเมตตาแหละ
อันนี้รอบนี้ได้เข้าแล้ว
คือมี 2คดีเข้าแล้วเข้าเป็น
ถ้ากับว่าเป็น2คดีแล้วดิ
<coughs> สองคดี
อ่ะแล้วตรงไหนที่บอกว่าโดนจับกับตีเข่ง ตรงไหน
นี่รอบที่จะโดนจำหน่ายตรงนี้
นี่เหรอตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
อ๋อตีเข่งก็โดนอย่างนี้เหรอป้าแมว
ก่อนแข่งก็มามั่ว เอามามั่วอยู่นี่หมดพามามั่วนี่หมด
อ่ะอันนี้ว่าติดสถานพินิจเนี่ย
สถานพินิจ3 รอบไอ้5 รอบ5 รอบ
5 รอบ
5 รอบ
ไปที่ไหนบ้าง
บ้านแม่ตา มุตากรุณา แล้วก็คลองโยง
เล่าให้ฟังหน่อยในการใช้ชีวิตในสถานพินิจในขณะที่เราไม่ได้ประกันตัวแล้วเป็นไงบ้างไปแรกๆเจอใครเจอเช็คก่อนไหมบ้านเมตตาเจอเช็คก่อนไหม
จะแจกผ้าคนละผืน นอนอยู่ก็หนาวมาโดนดึงผ้าห่มไปอะไรเลยครั้งแรกเลยโดนแกล้งแต่ไม่รู้ใครแกล้ง
เรานอนที่ไหนของห้อง
ในห้องหอสองบ้านแม่ตา
หลังห้อง
กลางห้องเลย
กลางห้องเลย
ก็โดนดึงไปเลยคนใหม่
อยู่ดีก็ดึงเราไปเหรอ
ดึงไป
แล้วเราไงตกใจไหม
คือเราก็กลัวด้วยเรารอบแรกเงี้ย ไม่กล้าไปเรียกใครแม่งแกล้งเราว่าอะไรเงี้ยก็ต้องปล่อยเลยตามเลยก็ต้องนอนแบบนั้นแหละ
ก็นอนขดอยู่งั้นนะ
ก็นอนขดอยู่งั้นแหละ
นั่นคือเหตุการณ์แรกแล้ว วันแรกเลยแล้วหลังจาก
หลังจากนั้นก็นอนเช้าตื่นลงมาไม่รู้จักใครเลย ลงมาไม่เจอใครเลยมองซ้ายมองขวากูจะไปไหนต่อดี
ไม่มีเหรอเพื่อนแถวบ้านคนรู้จัก
ไม่ มีใครเดินมาเลยไม่มีเลย
หรอ
ตอนนั้นไม่มีเลย
ตอนนั้นก็ไม่มีรอยสักเลยตัวเกลี้ยงเลยอ่ะ
<coughs> ไม่มีรอยสักตัวเกลี้ยงเลย
แล้วคิดดูอ่ะ15 16อ่ะถามตรงเลยมีใครมา ตะล่อมเราเป็นน้องเป็นอะไรไหม
ไม่มีครับตอนนั้นก็ฟันหลอด้วยฟันหลอด้วยจริงหน้า
อ๋อซึ่งไม่
คือไม่
ใช่
ได้มองไปแบบเด็กหน้าอ่อนอะไรเงี้ยหน้าไม่สวย
ไม่สวยไม่สวยขี้เหร่
ขี้เหร่
ใช่ไหม
ขี้เหร่นอนลงมาตื่นมาเช้า ไม่รู้จะไปไหนซ้ายขวากูไปไหนต่อเจ้าหน้าที่ก็ไม่บอกว่าต้องไปไหนอะไรไปไหนก็นั่งอยู่ด้านหน้าตึกหน้าใต้ถุนหอสองเนี่ยก็เห็นแล้วเด็กผมนึงอะมันเดินมาตัวเท่าเนี่ยมันเดินมาโจก7 คนเนี่ยก็เดินดิ่งมาก็เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็นั่งยองๆปุ๊บเดินดิ่งปุ๊บมันก็ถึงผ้าเช็ดหน้ามันก็ม้วนมาเลยก็ไม่ได้คิดอะไรมาถึงปุ๊บแม่งดีดเท่าหน้าเพี้ย
เฮ้ย
โดนหน้าเต็มๆเลย ผมก็ลุกต่อยต่อยเสร็จทีนี้ก็โดนเลย
ครับ โดนอะไร
ก็โดนมันเล่นอะไรมันลุมมาเลย
อ๋อแสดงว่าเขามากันหลายคน
แล้วพ่อก็มาห้าม ใช่ก็ผมก็ไม่รู้มันเป็นแบบนี้แต่ก็โดนลุมโดนต่อยไป
น่วมไหม
ก็โดนก็พอได้อยู่ดีพ่อมาทันพ่อก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเรียกกันพ่อเขาก็มาห้ามทันเขาบอกว่ามึงไปแกล้งพวกเขามาคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วอีกวันหนึ่งก็ออกศาลตัดสินคดีแรก
เท่าไหร่
รอลงแม่ก็เลยประกันคดี2ต่อเลยประกันออกไปเลยประกันต่อ
ก็แล้วกับว่าอยู่ได้กี่วัน
อยู่รอบสองนั้นอยู่ได้ประมาณ 2 อาทิตย์2 อาทิตย์2 อาทิตย์
แล้วก็ออกมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมใช่ไหมเข้ามาพอออกมาปุ๊บก็ลืมความลำบากตอนที่เราเจอข้างในออกมาก็เหมือนเดิมออกมาเดินยอด
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ได้ ยอด
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
จนเข้าออกเข้าออกสถานพินิจอ่ะรอบที่เข้าไปอยู่แล้วติดเลยเนี่ยตัดสินมาอะไรสถานพินิจ
เขาอยู่ ประกันออกมาก็ไปโดนอีกไปโดนรอบสามอีกคดีสองประกันยังไม่ตัดสินแล้วโดนเข้าไปอีก
อืม อ่า
เขาเข้าไปอีกโดนจับเข้าไปอีกก็เป็น2 คดีเหมือนเดิม
อืม
ทีนี้ประกันไม่แม่เขาไม่ประกันแล้วก็เข้าไปอยู่เข้าไปบ้านแม่ตารอบนี้ส่ง16 ไร่พอเป็น16 ไร่ก็ไม่เจอใครอีกไปหอหนึ่งแรกรับตอนปี41เป็นหอหนึ่งนะเป็นหอไม้ไม่เจอใครเลยก็ไปอยู่กับใครก็ไม่รู้เขามารับไปก็อยู่
คือไม่มีเพื่อนไม่มีใครมารับไม่มีแถวบ้านเลยเหรอ
ใช่ไม่เจอใครเลยใช่เพราะตอนนั้นตอนอยู่ในวัดเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ออกไปสุงสิงกับใคร
อ่า
ก็อยู่มั่วอยู่แต่ในวัดระฆังเนี่ย
ก็เลยไม่ค่อยมีใครรู้จัก
ไม่ค่อยมีใครรู้จักก็คือข้างรอบนอกไม่มีใครรู้จักอะไรก็มีแต่พวกในวัดอะไรเงี้ยเราแกเรอยู่ในวัดเราเนี่ย
อ่า แต่พอเข้าไปอยู่ข้างในในสถานนี้เนี่ยเรายังไม่มีออกลายเรายังไม่มีความดื้อเกเร ความจะแบบว่าจะไปเป็นความยิ่งใหญ่อะไรข้างในเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
คืออยู่กันแบบเราพูดภาษาบ้านๆแบบแบ๊วๆเลย
แบ๊วแบ๊วอยู่แบ๊วอยู่แบบไม่ยุ่ง
ใช่ป่ะ อยู่เพื่อรอวันกลับบ้านรอเยี่ยมญาติอย่างเดียว
ใช่ ใช่
อ่ะพอเข้าไป16ไร่ตัดสินเท่าไหร่
ตัดสินมา4 เดือน
ก็4 เดือนเอง
สี่ก็คือคดีสองตัดสินรอลงอีก
อืม
รอลงอีกก็ รอบสามแม่ก็ไม่ประกันแล้ว
ก็แสดงว่าคดีมันเล็กน้อยอ่ะใช่ไหม
เล็กน้อยคดีเล็กน้อยคดีครอบครอง
อ่า
รอบสามก็ศาล ก็ตัดสินจำคุก4 เดือน
อ่า เป็นไง4 เดือนกลับบ้านใหม่ซึ่งไปอยู่ในบ้านกรุณา
สี่ มัน กรุณาแล้วก็ย้ายโดนย้ายอยู่ไปพักหนึ่งคือรอบนั้นก็
ไปบ้านกรุณาเนี่ยปี
41เหมือนกันอ่ะ
เจอใครบ้างเจอใครบ้าง
อ๋อ 41เจอพวกไอ้ปลาพวกไอ้หนูหกซุน
และ อืม
ก็นั่นรอบนี้บอดีหน่อยไปเจอไอ้ปลา ไอ้ปลาก็มารับพาเข้าไปก็เจอบางคุณแน่
อืม อ่า
เอาไก่ฟ้าอะไรพวกนี้ก็อยู่บ้านเดียวกันพวกไอ้มาจังอะไรพวกนี้
อืม
อยู่
ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันหมดแล้ว
ด้วยกันหมด
แล้วตอนนั้นเป็นโอรสยัง
ก็เป็นโอรสแล้วพวกไอ้มาพวกไอ้เนี่ยไอ้ปลาก็โอรสเป็นโอรสแล้ว
อ่า แล้วเราล่ะ
เราวัดระฆังแต่เราก็มั่วกับพวกโอรสแต่เราใช้วัดระฆังเรา
อืม
ก็คือเข้าออกอะไรโอรสเนี่ยก็อยู่เนี่ยก็เข้าออกเข้าออก
อืม
แต่ก็จะไม่ไปมั่วไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับอันนั้นแหละก็รู้จักกันหมด
อืม
เพื่อนกันหมด
แล้วมีวีรกรรมไหมพอไปเจอแต่ละคนแสบๆทั้งนั้นเลยนะทั้ง
ใช่
ปลาทั้งหนู ทั้งมาดโอ้โห
ใช่
พวกนี้มีชื่อทั้งนั้นเลย
มัน มีเชิงอะไรพวกมันเกะมันแล้วก็เกเรแล้วอะไรเงี้ยคือเป็นกลุ่มละบ้านเรา
แต่เราก็ยังอยู่ในมุมของเราเหมือนเดิม
มุมอยู่ในมุมเหมือนเดิมไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรคือเวลาถึงเวลากินเราก็มากิน
อืม
ถึงเวลาเปิดเวลากินขนมเราก็รีบมา
อืม
ง่ายๆก็คือก็ติดหวาน
อ่า
สารเด็กติดหวาน
ก็คือว่ามึงจะเปิดศึกอะไรกันไม่รู้แต่ถ้าเปิดปังนมเมื่อไหร่
กูไม่รู้ โดนกูเลย
โอ้โห
อาจารย์นี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้เรื่องตลก
แล้วเคยมีไหมพวกหนูไอ้ปาล์มขี้เล่นอยู่แล้วพวกเนี้ยมีไหมแกล้งเราหลอกเราให้เราไปเฮ้ยมึงเปิดดิมึงอะไรเงี้ยมีไหม
อย่าง ไอ้ปลาไม่แกล้งก็บอกไอ้ปลาหนูไม่ค่อยแกล้งหรอก แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งโจทย์มันแล้วคงไปกวนตีมันข้างนอกอ่ะมันทำแต่มันรู้จักกันไงมันก็เลยไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไรมันก็หันไปหันมาบอกไอ้มึงนี่ไหวแต่มันไม่รู้จักมึงมันไม่รู้จักมึงที่เหลือมันรู้จักหมด
แล้วโจทย์ใคร
60เปล่า
โจทย์หนูฮกซุน
น่าจะใช่ น่าจะหนู 60 ละ
แต่อยากจะดูงานเราโยนเรื่องให้เราเหรอ
โยนเรื่องให้เราแล้วเราก็ตัวเล็กด้วย ก็จะว่าโยนเรื่องให้เราก็คือ
คือเล็กกว่านี้อีก
เล็กกว่าเอาไงอ่ะต้องตัดสินใจก็ต้องเอาก็ต้องเดินไปอ่ะก็เดินไปก็เดินไปต่อยมัน แล้วมันก็ทำท่าจะสวนทำท่าจะสวนทีนี้เราก็
ตัวเขาประมาณไหน
สูงกว่า
เท่าไหนเท่าโค้ป่ะ
ถ้าเปรียบเทียบก็เท่าอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละก็เดินไปต่อยมันก็ทำได้สวนมันคงไม่กล้าสวนเราเพราะว่าเรื่องนี้มันยืนอยู่มันก็เลยเฉยเฉยเสร็จเราก็ใส่มัน เสร็จก็มาอยู่ในบ้านพวกมันก็มาอยู่ในบ้านก็มีครั้งเดียวนี่แหละก็ไม่กล้าเหมือนกันทีแรกก็ไม่ได้เกเรอะไรเลยไม่ได้อะไรเลย
คือเอาง่ายๆว่ายังไม่ได้ออกลายเลยตอนอยู่สถานพินิจอยู่แบบไม่หาเรื่องหาราว
ใช่ มาเรื่องเรามีญาติมาเยี่ยมเราไม่เดือดร้อนอะไรอะไรก็คิดแบบเนี้ย
แล้วหลังจากนั้นก็อันนี้คือประสบการณ์บ้านกรุณาพอย้ายไปมุทิตาไหมไปสร้างวีรกรรมไปมีเรื่องมีราวมีเรื่องอะไรไหม
ไปมุทิตา
มุทิตาเพราะอะไร
ตัวเล็ก
อ๋อตัวเราเล็ก
โดนเกาหลีจับย้ายไปเกาหลีแล้วกันโดนเกาหลีชอบมาคัดพวกตัวเล็กย้ายเรือนจำย้ายไปก็ไม่ได้ยุ่งกับใครเหมือนเดิม ก็คนมีญาติคนหนึ่งอะไรเงี้ยบอกญาติจะไปเยี่ยมทุกอาทิตย์ เราก็มีกินของเราทุกอาทิตย์เราก็จะอยู่สบายหน่อยก็จะมีรับเพื่อนที่ไม่มีญาติมาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยทุกคนสองคนคนหนึ่งเงี้ยก็มีอะไรเราก็เบิกเผื่อมันอะไรมันก็ตักปวงสภาพอะไรเราให้เราอะไรเงี้ยทำให้เรา
และที่บ้านมุทิตานี่ไหมที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้จักกับวอลแวร์พระนคร
ใช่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 ครับใช่มุทิตานั่นรอบ5รอบสุดท้ายเราจะ18แล้ว
ใช่ไหม
ปี 43เจอครั้งแรกก็ไม่รู้จักแต่มันก็เป็นกลุ่มนึงอ่ะมันก็จับกลุ่มมันอ่ะแกเรของมันอ่ะตู้มั่งอะไรมั่งเงี้ยก็พวกมันนั่นแหละ
เป็นไงเจอครั้งแรก
แต่คือไม่ได้มาเผานะเราก็โตกว่านะแต่เราตัวเล็กแค่นั้นเองเราก็ไม่ก็ได้ไปเกเรอะไรพวกมันหรอกมันก็
อ๋อวอลแวร์ก็อยู่หอไม้เหมือนกัน
อยู่ตอนนั้นเป็นเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นหอ3หอ4หอตึกหอไม้แล้วเป็นการศึกษาหอไม้แล้ว
ก็อยู่หอเดียวกัน
หอเดียวกัน
ถูกปะ ถ้าวอลแวร์จำเราได้ไหม
ได้เดี๋ยวน่าจะได้เพราะที่บอแวร์ย้ายไปปี50ไปวัยหนุ่มที่ไปเจอผมอีกรอบนึง ก็คุยกันก็ผมก็เดินไปรับแต่วอแวร์ก็ไปอยู่อ่ะปุ้ยพวกอะไรสารวัตรพวกปุ้ยสารวัตรก็เคยอยู่กับผมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่เราเห็นวอลแวร์ในสถานพินิจเนี่ยวอลแวร์เนี่ยเกเรแล้วเริ่มเกเรแล้ว
เริ่มเกเรแล้วแต่ก็ไม่เท่าไหร่ก็ยังเด็กอยู่ โดนส่งไปโรงเรียนมุทิตาศึกษาสมัครกันไปหมด วอแวร์ก็ได้ไปโก้ก็ได้ไปพี่น้อง
พี่กับน้องเลยนะ
ไปทั้งคู่ผมก็ไป
มันเป็นอะไรนะบ้านอะไรนะ
เป็นโรงเรียนมุทิตาศึกษาคือเหมือนโรงเรียนเลยใช่เป็นโรงเรียนกินนอนเลยไม่มีกระจกไม่มีอะไรแล้วมันก็ไปรวมตัวกันเราก็ไม่รู้แต่เริ่มรู้แล้วแหละมันจะ
โรงเรียนมุทิตาศึกษาคือก็เป็นเหมือนโรงเรียนแบบทั่วไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไปกันแล้วแหละ
ไปไหน
หนี วันนั้นหนีประมาณเกือบ30 คน
มีใครเป็นคนต้นคิดที่จะหนี
กับพวกมันนี่แหละพวก
วอแวร์เหรอ
ไอ้วายพวกอะไรเงี้ยมันก็หนีกันออกไปจากโรงเรียนมุตาศึกษา
แล้วไม่ชวนเราเหรอ
ไม่ชวนผมก็ไม่ไปเพราะ
เพราะอะไร
ผมไม่ไปไม่รู้เพราะอะไรผมไม่ไป
แล้ววอแวร์หนีพ้นไหม
พ้นหมดเลย
รอ
รอดหมดเลย
อันนี้ก็คือชีวิตของตอนที่อยู่สถานพินิจใช่ไหมยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคือที่เล่ามาเนี่ยมันไม่ได้มีจุดที่แบบว่าเต้จะต้องเก๋าจะต้องเกเรจะต้องดื้อจะต้องเป็นแบบพ่อบ้าน อะมันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้พาเราไปไหนพาไปสถานที่ที่
ใช่ ที่เราเคยมั่วสุมอะไรอย่างเงี้ยในวัดเนี่ย
เดี๋ยวไปนั่งคุย
แต่ก่อนก็คือ
แต่ตรงนี้ด้านนี้ก็เป็น
จะมามั่ว <coughs> คณะสองวัดเป็นวัดพวกอะไรแต่ก่อนก็มานอนมั่วเล่นอะไรอยู่แถวนี้ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็นวั ดระฆังนะวัดระฆังด้านหน้าก็เป็นโรงเรียนสตรีวัดระฆัง
วัดระฆัง โรงเรียน สตรีวัดระฆัง
ในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับที่โดดเด่นเลยนี่ก็คือรูป ปั้น รูปหล่อของ
หลวงพ่อโต
พระพุทธโตพรหมรังสีเราแวะกราบไหว้ก่อนดีกว่าเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับ EP นี้ครับไป ด้านหน้านี่มองไปนี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
แม่น้ำ ใช่
สุดยอดมากผมไม่ได้มานานแล้วนะสมัยก่อนผมก็ขายของอยู่ที่วังหลังเนี่ย
แต่ก่อนมันยังไม่มีกระไดเลยไม่เป็นกระได
อ่ะผมกราบขอพร ก็คือพระประธานในโบสถ์นี้ใช่ไหม
เอาทานในโบสถ์
อ่ะแล้วนี่ก็คือที่แรก หลวงพ่อพระประธาน ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมีอีกที่หนึ่งคือ
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตตรงรังสี
อ๋อ
อยู่
มีจุดหลวงที่หลวงพ่อโตอีก
ที่ต้องเขามาต้องมาไหว้ครับไหว้ที่พระประธานก่อนแล้วก็ไปหลวงพ่อโตองค์จริงครับ
อ๋อองค์จริงเหรออ๋อหลวงพ่อโตองค์จริงใช่ไหม
ครับที่ ครับองค์จริง
โอ้ ที่ต้องมากราบสักการะให้ได้นะเป็น
ใช่
องค์จริงของสมเด็จพระพุทธโตแล้ว ช่วงที่คึกคะนองอยู่ก็อยู่ละแวกแถวเนี้ย
แถวนี้อยู่แถวนี้
ใช่ไหม
ก็มัวแถวนี้แหละ
อ่ะทีนี้พอออกจากสถานพินิจ ก็ยังไม่มีความเข็ดหลาบอีกเหรอ
ไม่เสร็จ
เพราะอะไรอ่ะที่ถามเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีตีตั๋วไปต่อคือความเป็นคุกของผู้ใหญ่ต่อมันเกิดอะไรขึ้นเพราะอะไรทำไมเราไม่ ยังคิดไม่ได้
มันเพราะอะไร มันดื้อด้านอ่ะคนมองเนี่ยถ้ามากลับมาคืนนั้นมันทำมันดื้อด้านเลยอ่ะคือกูไม่กลัวกูไม่เข็ดแต่บอกมากูเอาอีก
ยิ่งมีพลัง
ใช่ยิ่ง
เยอะเข้าไปอีกเหรอในการที่เราเข้าไปสถานพินิจนะ
ใช่เราเคยติดแล้วไงทีนี้เราก็ไม่กลัวแล้วเราเคยติดละ
แต่นั่นคือสถานพินิจนะถูกไหม
สถานพินิจ
แล้วตอนนั้นน่ะติดสถานพินิจ5 รอบเนี่ยคือรอยสักมีมาบ้างยัง
ยังครับ
ยังเลยเหรอ
ยังไม่มีครับ
ก็ยังตัวเกี้ยงอยู่นะ
ตัวเก้งอยู่
เกิดอะไรขึ้นกับเรือนจำรอบแรก
ก็นั่งปล่อยของนี่แหละ
ก็ขายอยู่
ขายอยู่ประจำจะนั่งอยู่แต่น้ำซอยเงี้ยรอลูกค้านั่งทั้งคืนน่ะก็เดินไปเดินมานั่งทั้งคืนน่ะก็นั่งเผลอไปหน่อยเขาก็จะมาจับผมอยู่แล้วแล้วมีชื่อแล้ว
ประจำ
ขายยาเด็กเต้ขายยามั่วไปหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะช่วงนั้นใครขายก็โยนมาหาเราเพราะเราตัวเต็งในวัดเลยคือชื่อนี่เต็งหนึ่ง
คือเราทั้งสองกะเลยกะเช้ากลางคืนกะเช้ากลางคืนอยู่เงี้ย
ใช่ คือ 3-4 วันเนี่ยก็จะนอนเนี่ยมามั่วอยู่ในศาลาเนี่ยตอนเด็กๆก็มาเอาทุกอย่างก็มั่วอยู่เนี่ย
โอ้โห ลงไปในแม่น้ำเหรอ
ใช่ใช่ใช่ลงไปในน้ำแล้วก็สมัยก่อนก็ขายปลาขายเต่ากันเต็มไปหมดยังไม่มีนี่เลยกระไดไม่มีกระไดก็เขาก็ซื้อมาปล่อยเงี้ย
อ๋อแต่ก่อนยังไม่มีบันไดอย่างงี้
ไม่มี ก็ซื้อมาปล่อยบางทีปล่อยนี้มั่งปล่อยนู้นมั่งบางทีปล่อยกลางคลองยังจับเลย กลางเจ้าพระยาเนี่ย
ก็เนี่ยเหรอทุกเช้าเหรอ
ใช่
อ๋อเพราะว่าช่วงวัดช่วงอะไรเนี่ยเขาก็จะมีเขตแบบว่าปล่อย
ปลาแต่ก่อนจะตั้งได้หมดแต่ก่อนสมัยก่อนตั้งหมดตั้งได้หมด
ปลา อืม
สังฆทานเต่าปลาตั้งยาวเลย
อืม ปล่อยนก
ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่ามีหมด เป็นเด็กอ่ะหาตังค์อ่ะเขาปล่อยเต่าเราก็จับเต่ามาขายเลยเด็กเด็กวัดระฆังจับเต่าทุกคนเราคิดเป็นรายได้มันหาเงินได้
ก็วัน
ก็ไม่ได้คิดอะไร
วันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยจ้องคนที่มารอปล่อยเต่า
นั่งนอนเนี่ย ปล่อยเต่า
เขามาทำบุญเรารอทำอะไร
ทำบุญ ทำบาปเรามารู้ตอนโตไงเราก็มานอน
แต่ตอนนั้นมันเด็กๆอยู่นะ
พอเราโตแล้วเราก็คิดได้ฮะถ้าย้อนไปเราก็คงไม่จับอะตอนเด็กเราจับยิ่งจับได้เยอะเราก็ยิ่งได้ตังค์เยอะเราไม่คิดเรามันเป็นบาปเป็นกรรมอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้โดนจับที่บอกโดนจับบ่อยๆนอนคิดเหมือนกันนะจับเต่าเนี่ยผมคิดว่าเวรกรรมนะที่ผมไปจับเต่าเนี่ยเพราะแม่จะบอกตลอดที่มึงติดคุกเนี่ยมึงจับเต่ากูบอกมึงอย่าไปจับตอนนั้นเราก็ไม่ได้ขอพ่อแม่ก็จนเงินก็ไม่มีก็ไปขอเขาก็ไม่ได้มั่งได้มั่งไม่ได้มั่ง
แล้วเราก็เข้าออกเข้าออก
เข้าออก
20 รอบ
ก็เหมือนจับเต่ามาเขาปล่อยเต่าไปเนี่ยเขาอิสระเราจับมาขังต่อจับมาขายก็มาขังไว้เหมือนเดิมอะรอคนมาซื้อกลับไปปล่อยต่อก็เหมือนเราโดนเนี่ยเวรกรรมทุกวัน
พอโตขึ้นแล้วเราย้อนคิดได้ใช่ไหม
เราคิดได้ไง ย้อนคิดได้คิดเลยอันนี้คิดจริงอันนี้
สถานที่5 รอบเรือนจำทั้งหมดกี่รอบ
ศาลเด็ก5 รอบก็รวมฟูด้วยใกล้บ่อยไป15 รอบ20มามีแน่โทษไม่เยอะ5 ปี6 ปี3 ปี9 ปี6 9 เดือนล่าสุดนี่ก็5 ปี2ปล่อยป้ายเต็มๆรอบนี้รอบนั้นอายุ18แล้วโดนครอบครองเข้าไป
รอบแรกของเรือนจำปีอะไร
ปี44 หลังจากศาลเด็กหมดแล้วปีรอบแรก44ก็โดนต่อเลย
โอ้โห ยุคนั้นนี่คุกกำลังแน่นเอียดเลยนะ
นั่นแหละรอบแรกคุกผู้ใหญ่ประกัน
อายุเท่าไหร่
18ประกัน
เรือนจำแรกคือ
พิเศษธนบุรีเข้าไป แรกรับคือตอนนั้นแดน3เข้าไปก็ตกใจจะไปสอบประวัติไอ้พวกสายกลางแต่ก่อนมันตบไม่ได้ไอ้พวกแดนหนึ่งเนี่ย
ก็คือนักโทษด้วยกันแหละ
นักโทษเนี่ยมันตบไปมันตบขนาดนี้เลยวะมัน
หรอ
ถ้าคนเคยติดก็ต้องรู้แต่ก่อนสมัยสายกลางเงี้ยไอ้พวกบ้องแบ๊วอะไรเงี้ยไม่มีลมไม่มีไม่ตบเสียเลยนะไอ้พวกแดนหนึ่งไปอยู่แดน3ได้วันหนึ่งย้ายแดน5ตอนนั้นแรกรับเป็นแดน3รอบแรกปฏิญาผมรอบ2ผมก็ย้ายไปแดน5ก็ไปเจอพวกเล็กเรือใบอุ้ยเนี่ย
น้าเล็กเรือใบ
อะไรวะเนี่ย เราก็เด็กไอ้เหี้ยเนี่ยเล็กเรือใบหน้าแม่งลายแบบแน่นเติบเลยเงี้ย
สักเต็มหน้าเลยใช่ไหม
ถักเต็มหน้าเต็มตาแต่ละครั้งที่ตกใจมากที่สุดเลยคืออะไรมาคืออันนี้แบบว่าไม่เคยเจออาบน้ำแดน5ตอนอาบน้ำเนี่ยก็จะให้อยู่ข้างตึกก่อนชุดหนึ่ง
อืม
อ้อมหลังตึกมารอข้างตึกไปอยู่กลางสนามกลางสนามเข้าไปอาบน้ำเป็นรอบ
อืม อืม
ใช่ไหมแต่ก่อนเนาะ
อ๋อคือว่าข้างตึกชุดหนึ่งกลางสนามชุดหนึ่ง
ปล่อยไปทีละ50 100เงี้ย
โอ้โห
จำได้แต่ก่อนถ้าคนเคยตึกก็จะเป็นแบบนั้นช่วงทักษิณจับอ่ะก็ไปอยู่ข้างตึกพอชุดนี้เข้าไปอาบปุ๊บชุดหลังมารอต่อกลางสนาม
อืม เข้าไปทีชุดละกี่คน
ชุดนึงก็200ได้200มั้ง 200 ยาวไปเลยตอนนั้นน่ะจะแก้ผ้าหมดอันนี้แล้วผมก็ไปรออาบน้ำแล้วบอกว่าติดคุกแล้วไม่เคยเจอนะก็นั่งอยู่นั่งรออาบน้ำก็รอจะวิ่งไปอาบเนี่ยตามรอบเชื่อไหมผมหันไปเห็นอะไร
ก็คือบล็อกอาบน้ำก็คือยาวเลย เห็นอะไร
ผมไม่เห็นไอ้
อืม
มันเป็นแฉกผมตกใจเลยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อืม
จริงไอ้ตายผมตกใจเลยไอ้เหี้ยไปอะไรวะเนี่ย
คือมันเป็นแฉกเลยใช่ไหม
พอผมไม่เคยเห็น
อ่า
หันไปปุ๊บมันยืนอยู่ข้างหลังผมเฮ้ยอะไรตัวมันเป็นแบบนี้วะก็ไม่เคยเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
ผมก็หนีออกไปไปห่างๆเขาไปอาบน้ำปุ๊บผมก็ไปถามน้านั่นเขาเป็นอะไรบอกอ๋อเขาผ่าเบน
ทัวร์จีนนะทัวร์จีนนะเราก็งงมาพูดภาษาอะไรวะ
ทัวร์ จีน ภาษาจีนไงสุย ผมก็พูดได้นะ
ยังไง
ผมขายน้ำไงคนจีน
อ่ายังไง
สามารถแก้เย่าไหมเย่าไหมสุยสุยเป็นสุยอีก็เสือ
แปลว่า
สุยมาสุยเป็นน้ำไหมน้ำมันเย็นเย็นสุยเป็นน้ำเย็นเย็นอีเกอร์คือ1เสือคือ20 สุยอีเกอร์เสือเขอเลอร์ซื่อเสือ
อ่า อืม อ่า
เขอเลอร์ก็คือโค้ก
โอ้โห
ผมจะขายโค้กกับน้ำเปล่า
แสดงว่าภาษาจีนนี่เก่งมาก
ก็ได้เฉพาะที่เราขายน้ำผลไม้โป้โหลอะไรเงี้ยสับปะรดอีไปไทจู
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สับปะรด100อีไปไทจู
อืม
เดี๋ยวผมขายอยู่ท่าช้างเนี่ยผมจะพูดได้บางครั้งพวกของขายเราจะพูดได้เราจะเน้นในตรงนี้ที่เราขายของพวกน้ำ
อืมเพราะเราใช้ชีวิตขายทุกวัน
เราต้องใช้ ขายทุกวันเราต้องใช้ค่าเงินเราต้องพูดได้ต้องจำไม่ได้เสือรี่เสือซานเสือทอนเงี้ย
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเรื่องศาลานู้นดีกว่าศาลามั่วสุม กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับแต่รอบนี้แหละ เป็นเต้ที่เป็นลุคใหม่ คนที่ไม่ดื้อไม่ดื้อกลับมาเกเร สู่พ่อบ้าน
เราก็ไปตามที่เขาบอกแต่เราก็ไม่รู้หรอกก็คือการที่ไปปั่นกระเทย
ครับ
แล้วเป็นเด็กบอกว่ายังไม่รู้เรื่องรู้ราวก็บอกเจ๊เจ๊รอใครแม่งดึงหน้าใส่ผมเลยดีแม่งไม่เล่นผมเอาอ่ะนันกระเทยจำได้ชื่อนัน
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง K&S Thailand